สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ คีย์บอร์ด Low Profile จาก NuPhy ครับ NuPhy Air เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ถึงเวอร์ชันที่ สาม ละ เล่าสั้นๆก่อนว่า NuPhy เป็นคีย์บอร์ด Low Profile ที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าดีกว่า Keychron ครับ คือตัวพงเองเนี่ยมีทั้ง Keychron มีทั้ง NuPhy พงใช้ทั้งสองยี่ห้อนะ แต่ว่าถ้ากับคอมตัวหลักพงเลือกใช้ NuPhy ครับ หมายความว่าพงอยู่ในกลุ่มคนที่ชอบ NuPhy มากกว่า แต่ก็จะมีกลุ่มคนอีกหลายๆคนนะครับที่บอกว่าชอบ Keychron มากกว่าครับ แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยที่รู้จักพงก็จะทักมาซื้อคีย์บอร์ดยี่ห้ออะไรดี พงแนะนำสองยี่ห้อนี้สุดท้ายเขาก็มีทั้งซื้อ NuPhy และซื้อ Keychron ครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะไม่ได้เล่านะว่า NuPhy กับ Keychron อันไหนแตกต่างกันยังไงครับ แต่เราจะมาบอกกันว่า NuPhy Air เจ็ดสิบห้า วี สาม ตัวนี้ทำไมพงถึงเลือกเปลี่ยนจาก วี สอง มาเป็น วี สาม ครับ แน่นอนครับ ตอนนี้ NuPhy เนี่ยเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในตัว วี สาม นะครับ อย่างแรกที่พงจะให้เห็นคือนี่คราวนี้พงมีทั้งสองสีเลยครับ สีดำกับสีขาวนะ คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย อย่างแรกคือสีเขียว สีเหลือง สีส้ม มันมาอยู่ด้านบนมุมๆแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดเรามาเทียบกับ วี สอง บ้าง นี่พงมี วี สอง มาเทียบให้ดูด้วย อ่า วี สอง เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าสีเขียว สีส้ม สีเหลืองอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเป็น วี สาม อยู่ตรงนี้เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นพงเล่าอย่างนี้ก่อนครับ ตัว วี สาม กับ วี สอง ที่พงใช้เนี่ย วี สาม อันเนี้ยเป็น keycap แบบว่า Original มาจาก NuPhy เลยนะครับ แต่ว่า วี สอง ตัวนี้นี่นะ มันเป็น keycap ที่พงซื้อมาเปลี่ยนเอง โอเค มันเป็น keycap ของ NuPhy เหมือนกัน แต่ว่าพงซื้อมาเปลี่ยนเอง เราก็จะได้ฟอนต์นะครับที่มันแตกต่างจาก Original แต่ว่ามันจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ keycap แบบ shine through นะ ก็คือเวลามีแสงเนี่ยมันจะลอดออกมาจากตัวหนังสือนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้พงไม่แน่ใจว่าของ วี สาม เนี่ยมันมีแบบ shine through ไหม แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเฉพาะ keycap ของ วี สาม อ่ะมันมีขายแยกนะครับ หมายความว่าของ NuPhy เองนะ แต่ว่าถ้าพงจำไม่ผิดมันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ เพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บของตัว NuPhy ได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงความแตกต่างอีก โอเค ตรงเนี้ยดูจากกล้อง top ด้านบนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง โอเค พงทำให้ดูแบบนี้ดีกว่า นี่ ถ้าเกิดเราพลิกขึ้นมาให้ดูอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่านี่องศาตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกัน คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราวางเทียบกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่วางเทียบกันอย่างนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นนะว่าตรงเนี้ยของ วี สาม เนี่ยมันมีองศามากกว่า วี สอง นิดหน่อยนะครับอ่ะตรงเนี้ยมันอาจจะส่งผลสำหรับคนที่ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้คลิกขาคลิกออกมานะ องศามันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าตัวพงเองถ้าไม่ได้ใช้ขาคลิกขึ้นมาเนี่ยของ วี สาม มันพิมพ์ถนัดกว่านะ คือมันวางมือแล้วมันรู้สึกว่ามันเชิดขึ้นมาในองศาที่มันพอดีมากกว่า ก็เลยอาจจะแบบว่า เอ้ย มันก็ดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอีกเนี่ย คือพงอยากจะบอกว่าสิ่งที่มันแบบเด่นๆเลยอะคือตัวนี้ครับ นี่ อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเทียบกับนี่ คือตัวสีดำเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ มันจะเป็นตัว keycap ปกตินะครับ นี่นะ เพื่อนๆเห็นนะ แต่ถ้าเกิดเป็น วี สาม นี่ มันจะมีนี่ครับ เห็นป่ะ หน้าตามันเปลี่ยนไป มันเป็น knob แล้วนะ คือ knob อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ไป config ใน NuPhy ไอ โอ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวปรับ volume ได้ ก็คือเวลาเราบิดเนี่ยนะ บิดมันก็จะปรับ volume ของตัวแบบตัว โอ เอส เราไม่ว่าจะ Windows หรือ Mac มันใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเรากดมันกดได้ด้วยนะ เนี่ยมันกดได้ อ่าอาจจะเสียงไม่ได้ดังมากนะ เสียงเวลากดเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเบาครับ เวลากดเนี่ยมันก็จะเป็น mute อ่า อันนี้ก็จะสามารถที่จะใช้ mute เสียงแบบไวๆได้ด้วยครับ แต่ว่ามันมีแบบว่าอย่างหนึ่งที่พงใช้แล้วพงรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอาจจะติดขัดนิดๆหน่อยๆเวลาที่เราใช้งานครับ คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่พงไม่รู้ว่าเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่พงเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้มันจะแก้เรื่องนี้หรือเปล่า คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราเปิด YouTube ไปนานๆใช่ไหมคีย์บอร์ดมันจะ sleep ครับ ตัว Auto Sleep มันปิดได้นะ มันไปเปิดปิดใน NuPhy ไอ โอ ได้เดี๋ยวค่อยเล่าครับ แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานพอแบบพอดู YouTube ไปนานๆแบบ full screen เนาะตัวคีย์บอร์ดมัน sleep บางทีเราต้องการปรับเสียงอะเวลามาหมุนตัว knob อย่างเงี้ยนะครับ หมุนตัว knob อะตัวคีย์บอร์ดมันไม่ activate แล้วกลายเป็นว่าเสียงอะมันไม่ติด เราต้องมาเคาะคีย์บอร์ดทีสองทีก่อนให้ตัวคีย์บอร์ดมัน wake พอมัน connect ปุ๊บ เราถึงจะมาบิดตัว knob ได้ อันนี้พูดถึงใช้บลูทูธนะ ใช้สายก็อันนี้มันจะไม่มี sleep อยู่แล้วนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังแบบนี้นะว่าโอเค เวลาใช้งานก็จะมีแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอัพเฟิร์มแวร์แล้วตรงนี้มันหายอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าพงยังไม่ได้ test นะ เพราะว่าพงเพิ่งอัพเฟิร์มแวร์แล้วมาถ่ายเลย คือเพิ่งนึกออกไงว่าอัพเฟิร์มแวร์มันจะมีแก้ไขอะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว knob ไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่เดี๋ยวพามาดูนี่เขามีอะไรมาให้นะครับ ในชุดของตัวกล่องเนี่ยเวลาเปิดมาเนี่ยเราจะได้ของออกมาแบบนี้นะอ่ะในกล่องเนี่ยเขาจะติด keycap ตัวนี้มากับนี่สวิตช์อันนี้มานะครับนี่อันเนี้ยคือถ้าเราเปลี่ยนก็จะได้เป็นตัว knob แบบนี้นะ ทีนี้ knob เนี่ยไม่ได้มีแบบเดียวครับ มีแบบนี้ด้วยนี่ แต่แบบนี้มันจะเป็นแบบเตี้ยๆนะ คือ knob แบบเตี้ยเนี่ยเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะสูงเท่ากับ keycap เลยอ่ะเทียบให้ดูจึ๊บนี่นะ มันอาจจะเทียบแล้วมองยากนิดนึง แต่เวลามองลงมาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่ามันสูงใกล้เคียงกันนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดเทียบกับ knob อันนี้ปั๊บเห็นป่ะมันจะไม่สูงขึ้นมา คือเอางี้พงเรียกว่า knob สูง knob ต่ำแล้วกันนะ knob ต่ำก็คือ knob ที่มันสูงเท่า keycap นะครับแต่ถ้า knob สูงก็คือตัวที่พงใช้อยู่นะที่เป็นสีส้มๆเป็นก้านๆเนี่ยคือถ้าเกิดถามพงว่าชอบอันไหนเนี่ยถ้าความสวยพงก็คงจะชอบ knob ต่ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามพงว่าพงเลือกใช้ knob สูงทำไมเพราะว่ามันหมุนง่ายกว่าไง คือถ้าเกิด knob ต่ำเนี่ยมันจะต้องเอานิ้วเนี่ยมาถูอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิด knob สูงเนี่ยเราจับอย่างนี้ได้นึกออกไหมคือมันไม่ใช่แค่ถูอยู่ติดติดตัว keycap อะเราสามารถที่จะมาหมุนอะไรแบบนี้ได้นะครับผมก็เลยเลือกเป็นตัว knob สูงเวลาใช้งานนะ แล้วทีนี้มันเปลี่ยนเป็น gasket mount แล้วด้วยนะครับอ่าถ้าผมกดหนักๆเนี่ยนะกดอันนี้หนักๆ ตัวนี้นะมันจะมียุบลงไปนิดหน่อยนะครับทำให้ feeling เวลาเรากดเนี่ยมันนุ่มกว่านะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นคนกดเองเนี่ยเราจะรู้ว่าพอกดลงไปสุดแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ตัว gasket ข้างในเนี่ยมันยุบได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับ วี สอง นะอ่ะเอา วี สอง มาเทียบกันนะครับ ถ้าผมกดลงไปเนี่ย กดลงมาอีกมันจะแข็งกว่านะ แล้วก็ ตัวเสียงเนี่ยมันก็จะก๊อบแก๊บกว่า โอเค เพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยเสียงมันก๊อบแก๊บกว่า มันอาจจะขึ้นอยู่กับสวิตช์หรือเปล่า เรามาเล่าสู่เรื่องสวิตช์กันบ้าง คือเล่ากันแบบนี้เลย คือถ้าเกิดว่าเป็น แอร์ วี สาม เนี่ยสวิตช์จะมีให้เลือก สาม แบบนะครับ มี Brush Nano Red Nano แล้วก็ Brown Nano ครับ มันมีคำว่า Nano ลงท้ายเพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยมันเปลี่ยนจาก วี สอง แล้วนะสวิตช์เนี่ยใช้สลับกับ วี สอง ไม่ได้นะครับ อันนี้บอกไว้นะ แล้วก็ถ้าเกิดตัว brown เนี่ยก็จะเป็น tactile เหมือนเดิม แต่พอ red เนี่ยมันก็จะเป็นเป็น linear เนาะ แต่ brush เนี่ยมันจะเป็น silent ครับ ซึ่งแน่นอนว่าพงเนี่ยมีตัวสีขาวเป็น silent นะ แล้วก็ตัวนี้สีดำนะครับ ของพงมันจะเป็นเป็น brown นะจะเป็น tactile นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวลองต้องต้องต้องลองตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ใกล้ไมค์ เมื่อกี้เป็นเสียงของ Brush Nano นะครับ เป็นแบบ Silent Switch เสียงค่อนข้างเงียบ แล้วก็มีความนุ่มนะ แต่ว่ามีความลั่นง่ายนิดหน่อย แต่ว่าทีนี้มาลองดู Tactile บ้างนะครับ ก็คือที่เป็นตัว Brown นะ อ่ะเพื่อนๆเก็บเสียงไว้นะ เดี๋ยวพงเทียบกับตัว Tactile หรือ Brown ของ วี สอง ให้ฟังนะครับ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าใช้งานแตกต่างกันยังไง บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสไปลองแล้วก็ NuPhy เนี่ยมันอาจจะหาที่ลองยากสักหน่อยครับ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น Brown เนี่ยลั่นยากกว่าชัดเจน พอเป็นตัว Silent หรือที่เรียกว่า Brush เนี่ยลั่นง่ายกว่า ลั่นหมายถึงว่านิ้วเฉี่ยวนิดเดียวอะติดละนะ ปัญหาคือเวลาบางทีเนี่ยเราจะต้องพิมพ์อะไรที่มัน ใกล้ๆ enter อย่างเช่นงองู หรือแบบว่า อ่าปิดวงเล็บอย่างเงี้ยนะใช่ไหมหรือบางทีมี slash ใช่ป่ะอ่า backspace บางทีเนี่ยนิ้วอื่นเราเป็นไปเฉี่ยว enter นิดนึง มันกลายเป็นว่าส่งแชททันที อันเนี้ยแบบว่าเจอปัญหาอยู่อ่าสองสามครั้งเนาะ คือพงก็ไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ตอบแชทบ่อยนะ แต่ว่าพอเจอแล้วมันก็จะหงุดหงิดตรงแบบบางทียังพิมพ์ไม่จบประโยคอะเพิ่งพิมพ์ไป สองสามคำเงี้ย แล้วจะพิมพ์ประโยคยาวๆลั่นไปโดน enter ไปแล้วนะครับ อันนี้เล่าให้ฟัง แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองนี่ดีกว่านะ ตัว Air เจ็ดสิบห้า วี สอง ที่เป็น Tactile นะ หรือว่า Brown Switch เนี่ยแหละครับ คือถ้าเกิดถามผมว่า วี สอง กับ วี สาม ต่างกันเยอะไหม เพื่อนๆเมื่อกี้ลองฟังมาแล้วเนาะ เราอาจจะได้ยินแล้วว่า วี สอง เนี่ยมัน hollow กว่า hollow คือข้างในเนี่ยมันมีเสียงก้องๆเยอะกว่านะครับ อันเนี้ยผมก็ได้ยินเป็นแบบนั้นจริงๆนะ แต่ว่ามันมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่ วี สาม เนี่ยมันปรับปรุงนะครับ คือถ้าเกิดเป็นคีย์ของแบบ วี สอง อ่ะ โดยเฉพาะพวก Space Bar นะครับนะ หรือว่าพวกตัวที่อยู่ขอบๆอ่ะใช่ป่ะพวกเนี้ยของ วี สอง อ่ะมันจะรู้สึกว่ามันมีเสียงก้องอยู่ข้างใน body อ่ะเยอะกว่า แต่ วี สาม อ่ะแทบไม่มีเลย คือเสียงความใกล้เคียงของ วี สาม อ่ะเวลาเรากดเข้าไปของตัวที่อยู่กลางคีย์กับตัวที่อยู่ขอบขอบอ่ะความใกล้เคียงของเสียงมันเยอะมากนะครับ คือมันเยอะกว่า วี สอง แบบชัดเจนของ วี สอง เนี่ยพอขยับมาขอบขอบมันจะแบบปองปองกองกองข้างในอ่ะเยอะกว่านะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากแล้ว Gasket Mount เนี่ยมันก็น่าจะช่วยเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับว่าน้ำหนัก วี สาม เนี่ยมันเยอะขึ้นจาก วี สอง คือแน่นอนว่าข้างในเนี่ยมันใส่อะไรเยอะกว่าน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่พงอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าโอเค ถ้าเราเนี่ยไม่ได้สังเกตเราจะไม่รู้นะว่า วี สาม น้ำหนักมันเยอะกว่า วี สอง แต่ว่ามันมันไม่ได้เยอะอะไรมาก คือเรารู้ว่ามันเยอะกว่า แต่ผมคิดว่ามันยังอยู่ในในเกณฑ์ที่มันพกพาได้สำหรับคนที่อยากจะใช้พกพา แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พกพาแบบพงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถามพงว่าพงชอบตัวสวิตช์ keycap สีสีที่ขึ้นมาอยู่ด้านบนไหม อันนี้พงบอกเลยว่าพงชอบมากกว่าการที่มันจะลงมาอยู่ด้านล่างมาก เพราะว่าเวลาพงอยากจะเปลี่ยน keycap อะมันมันสบายกว่านะ แต่ว่าก็แอบหงุดหงิดตรงที่ keycap ชุดเดิมที่พงซื้อมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนกับอันเนี้ยพงจะต้องได้ spacebar สีสีเหมือนตัว วี สอง มาด้วยพงอยากให้มันเป็นสีเดียวกันเนี่ยพงชอบสีของ วี สาม มากกว่านะครับ มันดู clean กว่านะ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ไฟบ้างนะครับ อันนี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ยอ่ะเราก็จะเห็นว่าตัวนี้พงไม่ได้เปิดคีย์บอร์ดไว้นะครับ เรามาดูที่สีดำบ้างดีกว่านะอ่ะสีดำนี่พงพิมพ์เนี่ยสีแดงขึ้นชัดนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ตัวไฟเนี่ยลอดขึ้นมาจากตัวช่องว่างระหว่าง keycap ขึ้นมาได้ชัดเจนมาก แม้ว่าในสตูดิโอแสงจะเด่นขนาดนี้นะ พงไม่ต้องแบบจัดแสงเพื่อที่จะถ่ายให้เห็นแสงไฟจากตัวคีย์บอร์ดเลย จากตัวไฟ backlit อ่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะ เพราะว่าคีย์บอร์ด low profile ในที่ผ่านๆมาเนี่ยที่พงถ่ายเนี่ยเกือบทุกตัวเลย พงจะต้องมาถ่ายแบบถ่ายแยกอะแล้วก็เซตไฟเพื่อให้มันเห็น เอ่อเห็นคีย์บอร์ดยังชัด แล้วก็เห็นตัวไฟตัว backlit ข้างในยังชัดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไฟ backlit ด้านล่างมันทำขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยชัดเจน เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมฟังก์ชัน แล้วก็ ถ้าขึ้นลงจะเป็นปรับความสว่างนะ เนี่ยพอลงปุ๊บอ่ะมันจะมืดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดขึ้นมันจะสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่ะถ้ากดซ้ายมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดกดขวา มันก็จะเปลี่ยนสีอ่าผมต้องไปเอฟเฟกต์ที่มันเห็นสีก่อนเนี่ยเห็นไหม อ่ะอันนี้เป็น gaming นะ อันนี้เป็นโหมด gaming เราจะเห็นว่ามันจะเน้นใช้ตรงเนี้ยใช่ปะเขาจะขึ้นมาว่าโอเค เราใช้ตรงนี้นะ แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูนะพงเปลี่ยนสีนะ อันนี้สีเขียวเขียวอยู่นะใช่ป่ะ อันนี้สีเขียวอยู่พงทำเป็นแบบ breathe นะครับ มันจะหายใจเหมือนหายใจอะนะ มีสว่างมีดับนะครับ อ่ะเขียวอยู่นะ กดไปเรื่อยๆ เห็นป่ะ สีเริ่มเปลี่ยนละใช่ไหม อันนี้อมฟ้าละ น้ำเงินละ อ่า ม่วงละใช่ไหม ส้มแดงว่ากันไปนะครับ อ่ะ นี่ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเซตจากคีย์บอร์ดได้ง่ายๆ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากที่จะ config จากในเว็บทำได้หมดเลย config จากในเว็บเนี่ยทำได้ละเอียดกว่าด้วยนะครับ คือนอกจากจะเซตพวก macro key อ่ะใช่ป่ะ macro เนาะ ก็คือไปเซตว่าคำสั่งพิเศษเป็นยังไงอะไรใช่ไหม มันยังสามารถที่จะปิดไฟ backlit ได้ โอเค ปิดไฟ backlit เนี่ย ตรงเนี้ยสามารถที่จะ dim แล้วมันก็ปิดไปใช่ป่ะ แต่ว่าตัวไฟที่มันวิ่งวิ่งอยู่ด้านขอบๆเนี่ย บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบไง ถ้าไม่ชอบเราเข้าไปปิดได้นะ ตัว NuPhy ไอ โอ ก็สามารถที่จะใช้อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะ แล้วก็มี ยู ไอ ที่สวยงาม นอกจากนี้ใช้ปิดตัวไฟต่างๆ ได้ ใช้ปรับสีไฟได้ ใช้ปรับไฟ custom ไฟได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูได้ด้วยว่าไฟเนี่ยตอนนี้เป็นแบบไหนนะ อย่างเนี้ยถ้าเราเห็นสีแดงเนี่ย มันก็คือเราเลือกไฟสีแดงแล้วที่ตัวหน้าจอก็โชว์ไฟสีแดงด้วย เราเลือกไฟขาวมันก็โชว์ไฟสีขาว อันนี้ถือว่าดีใช้งานได้ดีมี ยู ไอ ที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไป set key อย่างที่บอกได้นะ รวมถึงเปลี่ยนสีธีมได้ด้วยนะ เผื่อคอมใครเป็นสีดำก็จะได้ไม่แสบตานะครับ ก็เข้าไปเซตได้ด้วย คือผมว่า NuPhy ทำมาลงตัวค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัว NuPhy ไอ โอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ รอบนี้นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีคำถามอีกแหละว่า เอ้ย คือมันดีกว่า วี สอง ละ พงเชียร์ให้เปลี่ยนไหม คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้ว่ามันอัปเดตเยอะอะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ไม่เสียดายเงินแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่แบบ minor มันเป็น major update นะ แทบจะเปลี่ยนแบบแทบจะอัปเกรดทุกๆส่วนเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ เรียกว่าอะไร ดูคีย์บอร์ดตัวแบบน่ารักน่ารักอย่างตัว NuPhy Click ไปนะครับ NuPhy Click นี่คือตัวนี้นะ มันจะเป็นแบบว่า แปด บิตนะ ดีไซน์มันจะเป็นแบบ แปด บิตเรโทรมี knob เหมือนกัน knob เนี่ย สามารถที่จะใช้ได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นตัวแบบ มันเป็นตัวกากบาทอะนึกออกไหมเนี่ยแล้วเวลาใช้เราเอานิ้วเขี่ยง่ายมากนะครับ knob ของทั้งสองรุ่น เวลาใช้มันจะมีแบบกึกกึกอะมีล็อกมันก็จะไม่ได้หมุนฟรีเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาปรับอะไรเนี่ยมันจะใช้งานง่ายนะครับ กดเพื่อ mute ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวคลิกเนี่ยโอ้โห feel มันนุ่มกว่า แต่ตัวคลิกความพิเศษคือเราสามารถที่จะเปลี่ยน low profile เป็น standard profile ได้หรือว่า high profile เนี่ยแหละนะ แต่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันแบบว่าใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตัวคลิกเนี่ย อันนี้คีย์บอร์ดสีดำๆเนี่ย แล้วก็คีย์เป็นแบบนี้ อันนี้คือพงเปลี่ยนตัวแบบว่าเปลี่ยนตัว keycap นะ อันนี้ keycap ของ NuPhy แท้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ shine through เหมือนกันนะ พงมีทั้งสีขาวสีดำ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าตัวนี้พงใช้อะไร อันนี้พงใช้เป็น brush switch เป็นแบบ silent เหมือนกัน ตัวคลิก เจ็ดสิบห้า มันก็จะมีสวิตช์ให้เลือก สี่ แบบนะ Air มันมี สาม ใช่ไหมก็คือมีตัว brush ตัว brown แล้วก็ตัว red นะครับ แต่ว่าตัวคลิกเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า silver นะ พงจำไม่ได้ว่า silver เนี่ย character เป็นยังไง แต่โดยรวมหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ แล้วถ้าเกิดเทียบกันว่า ตัวเนี้ย คือพงเนี่ยมี วี สาม ที่เป็น silent switch นะ หรือว่าตัว brush nano นั่นแหละนะ brush switch เนี่ย แล้วพงก็มีคลิก เจ็ดสิบห้า ด้วย ถามว่า สอง ตัวเนี้ย ต่างกันยังไง พงบอกได้เลยว่าคลิก เงียบกว่า คลิกนุ่มกว่านะครับ แต่แลกกันมากับที่คลิกเนี่ยตัวใหญ่กว่า แล้วก็หน้าตาอาจจะไม่ได้แบบว่ามินิมอลเรียบๆ หน้าตามันจะดูแบบสนุกสนุกนะ โดยเฉพาะดีไซน์ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็น แปด บิต แปด บิตที่สนุกมากๆนะครับ แต่ว่ามีสัก สองสาม จุดครับที่อยากจะบอกนะ อย่างแรกคือโอเคคลิกเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยนะ แต่ว่า Air วี สาม เนี่ย มันจะมีตรงเนี้ยที่ให้ความรู้สึกแบบดูพรีเมียมกว่า คือพงจำไม่ได้นะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่าอลูมิเนียมเป็นโลหะหรือเปล่า หรือเป็นแค่พลาสติกแล้วทำสีให้ดูเหมือนเป็นโลหะนะครับ แต่ว่ามันดูพรีเมียมกว่าแล้วก็ดูแบบว่ามินิมอลกว่านะ อย่างต่อไปที่แตกต่างกันครับคือแบตเตอรี่ของคลิกเนี่ยจะหมดเร็วไปสักนิดนึง แต่ว่าของ Air เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยถึก เรียกว่าถึกเลยชาร์จทีนึงเนี่ยใช้ยาวๆลืมได้เลยนะครับ ก็มันเป็นอย่างหนึ่งแหละนะที่เหมือนกับคลิกเนี่ยเขาแบบว่าอยากให้เราแบบเสียบสายใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย ในเว็บถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเคลมไว้ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงมั้ง เราใช้ไปสักประมาณ สอง อาทิตย์อะนะมันแบตเตอรี่มันก็จะเริ่มแบบเราเราจะเริ่มเห็นแหละว่าแบตเตอรี่มันเหลือไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเป็น วี สาม เนี่ยนะ Air วี สาม โอ้โหแบตเตอรี่ถึกถึกกว่าแบบ สองสาม เท่าอ่ะผมก็เลยแบบโอเคตัว Air วี สาม เนี่ยใช้แล้วใช้ยาวๆแล้วค่อยมาเสียบชาร์จนะครับ ก็เป็น สอง จุดเล็กๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรานับเรื่อง knob ที่มันต่างกันอีกเนี่ยนะครับ กับไฟที่มันมีไฟด้านข้างเนี่ยอ่ะไฟด้านข้างอาจจะไม่นับแล้วกัน นับเป็นว่ามี knob ที่ knob เนี่ยทรงมันต่างกัน ถามว่าพงชอบ knob ของอันไหนมากกว่า พงชอบ knob ของเอ่อคลิกมากกว่านะ คือมันเอานิ้วเขี่ยๆได้เลยอ่ะ ของอันนี้มันเอานิ้วเขี่ยไม่ได้ไงใช่ป่ะ ของ Air มันต้องเอามือมาหมุนสองอันนะครับ ถ้าจะเขี่ยมันต้องเป็นแบบ knob แบบเตี้ย แต่พอเป็น knob แบบเตี้ย มันเขี่ยได้ไม่สะดวกเท่ากับของตัวคลิกนะครับ คือเสียดายมากเลย อยากให้เขามีทรงแบบเนี้ยนะ มาให้ตัว Air ใช้นะครับ ก็นั่นแหละนะ คือมันใช้ด้วยกันไม่ได้ด้วยนะ คือมันถอดไปเปลี่ยนด้วยกันไม่ได้นะ มันต้องแปะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะว่าโอเคสำหรับคนที่สมมุติว่าอยากจะแบบอยากได้ตัว knob ของตัวคลิกอะเอาไปใส่ NuPhy อะมันทำไม่ได้นะ เพราะว่าของตัวคลิกเนี่ยมันบังคับเป็น knob เลยนะ เราเปลี่ยนออกไม่ได้นะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของตัว NuPhy Air มันยังทำได้ แต่ของ NuPhy Air เนี่ยมันจะมีวิธีทำนะ มันไม่ใช่แบบถอดปึ๊กได้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆนะ คือเวลาดึงมันก็เหมือนดึงสวิตช์ทั่วไปแหละ เพียงแต่ว่าสวิตช์เนี่ยมันก็จะติดสวิตช์สามตัวรอบๆที่พงให้ดูเมื่อกี้ พอดึงออกก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนได้เลยครับ ง่ายมากๆนะ โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาจริงๆแล้วเนี่ยของ Air เนี่ยมันมี keycap มาให้เปลี่ยนนะ แล้วมันมีแบบอันนึงน่ารักด้วย อันนี้ให้ดูนะ keycap น่ารักน่ารักนะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเขาแอบจะมีไขควงเล็กๆมาให้อีกหนึ่งอันนะอ่ะอันนี้ไขควงเล็กๆก็คือใช้เปลี่ยนตัว knob เนี่ยแหละนะ เวลาเปลี่ยน knob ก็พอถอดสวิตช์สามตัวเอาไขควงไขแค่นี้เสร็จละนะ ง่ายๆนะครับ ก็เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดถาม feeling คือผมว่า feeling เนี่ย คือถ้าถาม feeling ผมชอบ feeling ของคลิกมากๆอ่ะมันนุ่มกว่า Air แต่ถ้าเกิดถามความสวยอ่ะผมชอบดีไซน์ของ Air มากกว่า อันนี้แอบเสียดายที่ Air ทำความนุ่มได้ไม่เท่าตัวคลิกนะครับ แต่โอเคตัวคลิกมันก็ใหญ่กว่าแหละนะ แล้วก็ด้านล่างครับนี่ก็มี stand เนาะเวลา stand ก็จะมีแบบว่าหนึ่งนะเตะมาได้นะครับ แล้วก็มีสองเตะออกมาเป็นสูงนะ ก็โอเค ใครชอบประมาณไหนก็ไปลองปรับปรับกันครับ วิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ ถามว่าชอบตัวไหนสุดก็คงชอบเป็น ก็อย่างที่บอกแหละเสียดายนะคลิกมันนุ่มแต่แบตมันน้อย แต่ถ้าเป็น Air เนี่ยแบตมันเยอะนุ่มน้อยกว่า แต่ว่าแบตเยอะกว่านะครับผมก็ใช้สลับสลับสองตัวแหละนะ โอเค ไว้เท่านี้แล้วยังไงถ้าเกิดว่าชอบเดี๋ยวคงปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อด้านล่างครับ แล้วถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ